อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เซอร์ไพรส์แมนยูจ่อดึงประตูนอกกระแสเฝ้าเสาซีซั่นหน้า สื่อโครเอเชียกระพือข่าวผู้รักษาประตูที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะคว้าตัวไปเฝ้าเสาในฤดูกาลหน้าไม่ใช่บิ๊กเนมหรือตัวท็อปของสโมสรชั้นนำรายใด แต่เป็นจอมดึบนอกสายตาอย่างโดมินิก ลิวาโควิชของดินาโมซาเกร็บที่กำลังมีการเจรจากันอยู่และจะมีการยื่นข้อเสนอทาบทามอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ สถานการณ์ของในด่านแมนยูไนเต็ดกำลังงอนแง่นเนื่องจากมือหนึ่งที่ยืนระยะมานานกว่า 10 ปีอย่าง DKR ยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่ได้จากที่กำลังจะหมดอายุอยู่รอมร่อตอนสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ นอกจาก DKR แล้วยังคาดว่าดิน แฮนเดอร์สันที่ตอนนี้เล่นยืมตัวกับ Nottingham Forest จะถูกขายออกไปเช่นเดียวกับแบ็กอัพอย่างทอมฮีตันและแจ็คบัตแลนด์ จากเรื่องนี้ทำให้แมนยูถูกเชื่อมโยงกับนายทวารคนใหม่ 4-5 คนอาทิเช่นยานโอบลักของแอตเลติโกมาดริด ดาวิดรายาของเบรนท์ฟอร์ด ดิโอโกคอสตาของปอร์โตและจอร์จี้มามาดัชวิลี่ของบาเลนเซีย อย่างไรก็ตามล่าสุดสื่อในโครเอเชียระบุแมนยูไนเต็ดกำลังจะได้ตัวลิวาโควิชไปเป็นการเซ็นสัญญารายใหม่ลำดับต้นๆในตลาดซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ รายงานระบุว่าแมนยูกำลังมีการเจรจาที่คืบหน้าด้วยดีกับทางดินาโมซาเกร็บ อีกทั้งการย้ายทีมยังสามารถทำได้อย่างสะดวก ด้วยการที่ลิวาโควิชมีค่าฉีกสัญญาเพียง10ล้านยูโรเท่านั้น ลิวาโควิชวัย 28 อยู่กับดินาโมซาเกร็บมาตั้งแต่ปี 2016 ลงสนามไปร่วมๆ300 นัดให้ต้นสังกัดที่ผ่านมาสร้างชื่อได้บ้างจากการรับใช้ทีมชาติโครเอเชียในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เช่นยูโร 2020 หรือฟุตบอลโลก 2022 ที่ทัพตามหมากรุกจบอันดับที่ 3 นักข่าวอัปเดตอาการข้อเท้าบรูโน่ เฟร์นันด์ ดิการ์เดียนออกโรงชี้บรูโน่ เฟร์นันด์สตาร์ทีมแมนยูไนเต็ดไม่ได้เจ็บหนักและสวมเครื่องป้องกันข้อเท้าเอาไว้เพื่อความระมัดระวังเท่านั้นก่อนหน้าที่ผีแดงมีคิวออกไปทำศึกพรีเมียร์ลีกกับสเปอร์ในวันพฤหัสนี้ เฟอร์นันด์รับบทกัปตันผีแดงในเกมเอฟเอคัพรอบรองชนะเลิศที่ดวลกับไบรตันที่สนามเวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาไม่ได้ร่วมยิงลูกโทษตัดสินพาทีมคว้าชัยชนะเนื่องจากมีปัญหาข้อเท้าและถูกเปลี่ยนออกในช่วงต่อเวลาพิเศษ ต่อปัญหาของดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสส่งผลให้เขาคาดว่าน่าจะพลาดเกมบุกไปบู๊กับไก่เดือยทองหลังจากเมื่อวันก่อนภรรยาของเขาโพสต์ภาพลงอินสตาแกรมแสดงเห็นว่าจอมทัพเรดเดวิลสวมเครื่องป้องกันข้อเท้าเอาไว้ พร้อมกับกำข้อความว่าชาร์จแบต กระทั่งล่าสุดเจมี่ แจ็กสันนักข่าวของดิการ์เดียนได้ทวิตข้อความเหมือนต้องการสื่อว่าผีแดงจะมีแฟร์นันด์ลงสนามที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมได้แน่นอน บรูโน่ เฟร์นันด์สวมเครื่องป้องกันเพื่อระวังเอาไว้เท่านั้นเท่าที่ผมเข้าใจ สำหรับซีซั่นนี้เฟร์นันด์ลงสนามให้กับแมนยูไปแล้ว 50 นัด แต่หากเขาพลาดการลงเล่นให้กับสเปอร์ ก็จะเป็นครั้งแรกในอาชีพพ่อค้าแข้งที่ดาวเตะวัย 28 ลงบู๊ไม่ได้จากปัญหาการบาดเจ็บ ต่อกรณีดังกล่าวทรานสเฟอร์มาร์เก็ตเผย นับตั้งแต่ค้าแข้งให้กับโนวาร่า ซามโดเรีย อูดิเนเซ่ สปอร์ติ้งลิสบอน บรูโน่ แฟร์นันด์ไม่เคยพลาดการลงสนามเนื่องจากบาดเจ็บแม้แต่หนเดียว นอกเหนือจากป่วยหรือติดโทษแบน ขณะเดียวกันในซีซั่น 2018-2019 ซึ่งเขาค้าแข้งในทีมบ้านเกิดนั้น แฟร์นันด์มีอาการเจ็บขา แต่ก็ไม่ได้พลาดการลงเล่นแต่อย่างใด สำหรับการรับใช้ผีแดง บรูโน่ แฟร์นันด์ยังสานต่อสถิติดังกล่าวได้อย่างน่าทึ่ง โดยก็พลาดการลงเล่นไปแค่เกมเดียวเท่านั้น เนื่องจากป่วยไป 2 วัน รวมทั้งสิ้น จอมทัพรายนี้ลงเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดไปแล้ว 176 นัดในทุกรายการ อย่างไรก็ดี หลังมีการบาดเจ็บหนล่าสุด เอริกเทนฮาก กุนซือชาวดัตช์ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแฟร์นันด์จะลงเล่นเกมบุกเยือนสเปอร์ได้หรือไม่ แจ็ค บัตแลนด์ผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้จะอำลาทีมหลังไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่ย้ายมาจากคริสตัลพาเลซด้วยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคม มือกาวชาวอังกฤษถูกดึงตัวเข้ามาหลังจากมาร์ติน ดูบราฟกาถูกนิวคาสเซิลดึงกลับไปยังถิ่นเซนต์เจมส์พาร์ค บัตแลนด์มีชื่อในทีมมา 11 นัด แต่ก็ไม่เคยได้ลงสนามเลย เว้นแต่ว่าดาวิด ดิเคอาจะมีปัญหาเรื่องความฟิตและติดโทษแบน ล่าสุดเดอะสกอตติชซันเปิดเผย บัตแลนด์จะไม่อยู่ในผีแดงนานกว่านี้แน่นอน โดยตอนนี้เรนเจอร์ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกับนายด่านวัย 30 รายนี้แล้ว ไมเคิลบีนผู้จัดการทีมเรนเจอร์อยู่ในตลาดสำหรับการตามหาผู้รักษาประตูคนใหม่ หลังมีข้อสงสัยเรื่องอนาคตของอัลเลน แม็กเกเกอร์ที่มากประสบการณ์ บัตแลนด์จะหมดสัญญากับพาเลซหลังจบฤดูกาลนี้ และกำลังจะกลายเป็นการเซ็นสัญญารายแรกของสโมสรจากสกอตแลนด์ในช่วงซัมเมอร์ เขาเคยติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 9 นัดกำลังอยู่ในช่วงยืมตัวครั้งที่ 7 ในอาชีพค้าแข้งของตัวเอง แมวมองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลอยู่ในเกมออสเตนบุนเดสลีกาเพื่อดูฟอร์มของเบนจามินเชสโกอย่างใกล้ชิด นายทิมินิตรายงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังคงจับตามองผลงานของเชสโกอยู่ในเวลานี้ โดยส่งแมวมองตามดูฟอร์มกองหน้าวัย 19 ในเกมที่ต้นสังกัดเรดบูลซาลซ์บวร์กบุกชนะสตวร์มกราซ เชสโกกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี ยิงไป 8 ประตูจาก 7 เกมหลังสุดที่ลงสนาม รวมแล้วฤดูกาลนี้ยิงไป 16 ประตูจาก 36 นัดรวมทุกรายการ และเป็น 14 ประตูจาก 25 เกมในลีกสูงสุดออสเตรีย ทำให้แมวมองของหลายสโมสรทั่วยุโรปไม่ยอมให้คลาดสายตา ก่อนหน้านี้เอเบเรซิ